อยู่ไปไทยเกา
สวัสดีค่ะ มาพบกับอยู่ไปไทยเกานะคะอ๋อวันนี้ก็สถานที่แปลกๆนะไม่ใช่อะไรแม่อยู่ที่ระเบียงบ้านนะคะ เพราะว่าเอ่อมองดูที่หน้าต่างแล้วมี วันนี้มีหิมะตกนะคะ ไม่คิดว่าเดือนกุมภาจะมีหิมะตกนะคะ ปกติแค่ไปมกรามันก็ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าแม่คิดว่าอากาศมันอุ่น ไม่คิดว่ามันจะมี แต่วันนี้แบบว่ามันตกแบบว่าหนักมากๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูหิมะเกาหลีนะคะ นะคะ ดูจากที่เกาะเรานี่ อันนี้เป็นหิมะเม็ดใหญ่นะคะ เม็ดใหญ่ก็คือมันจะปั้นได้นะคะ ถ้าเป็นเม็ดเล็กคือว่ามันจะปั้นไม่ได้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวแม่ให้ดู กำลังตกปล่อยๆนะคะ อาจจะไม่สังเกตไม่ได้นะคะ โอ้ยรถนี่แบบว่าขาวโพลนไปหมดเลย ดีที่แม่จอดไว้ข้างล่างนี่ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ นี่ เอาหนุ่มน้อยของเรามาด้วย จริงๆวันนี้ก็มีตลาดนะคะ แต่ว่าหิมะตกยูนะชอบหิมะมากๆ แม่นี่แบบว่ามาแรกๆตื่นเต้นนะ แต่ตอนนี้นี่แบบไม่อยากให้มันตกลงมาเลย หนาว อันเด้ส่งยูนาขึ้นรถกันไม่เอาไอ้นี่มา ลืมไอ้นี่ ล่มนะคะ ไม่เอาล่มมา อันเด้โอเค มีความสุขกับการเล่นหิมะมากๆนะคะ อันเด้อันเด้ชาวาสอนี่นะชาวาสอคนแถวนี้แบบสวยมากๆนี่ แต่แม่ก็อาจจะแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากลัวลูกไม่สบายนะคะ เอาให้ทุกคนมาเห็นอากาศแบบว่าแบบหิมะตกบรรยากาศหิมะตกแบบนี้นะคะ นี่ข้างล่างมีแต่มีแต่หิมะเกาะหมดเลยนี่ ดีนะที่แม่เอารถไว้ข้างใต้ดินนะคะ ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยว ตอนตกใหม่ๆสวยมากๆนะคะ แต่ว่าตกนานไปมันก็จะแฉะๆเป็นน้ำนะคะ ดำ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า อร่อยไหมครับ Good job 맛있어? 냠냠냠 วันนี้หน้าตาไม่สดใสเลย กักกึ여기 있니 กักกึ กินไปเล่นไป กักกึ 여기 있니 อร่อยไหมคะ แล้วนะคะ ไปจะไปไหน ระวังรถ ไปค่ะจ้ะ
대금 없어요?
นี่นะ กินอะไร
ไป
กินขาหมูนะคะ แวะซื้อขาหมู เออ 고맙습니다 해야지. 나. 고맙습니다 해야지. อร่อยไหม ตลาดไม่ค่อยมีใครมาตั้งนะคะ เพราะว่าหิมะตกเลยไม่ค่อยมีนะนางก็แบบ อยากกินขาหมูนะคะ ปกติเออเขาจะขายแบบหมื่นสามอะไรอย่างงี้ ขายทีละเยอะๆ แต่ว่าไปขอเขาซื้อแค่ห้าพันนะคะ เพราะว่ายุนนาเป็นเด็กกินนิดเดียว แม่ก็ไม่ค่อยกินเยอะเท่าไหร่ เขาก็ขายให้นะคะ เพราะว่ายูนาแบบว่าชอบทักแกประจำ ปกติก็ขอกินฟรี แต่ว่าเราก็เกรงใจ เขาก็ให้กินตลอดแต่ว่าเราเกรงใจ เราก็เลยซื้อเอา มันจะเป็นกระดูกแบบนี้นะคะ เขาก็เลยขายให้ไม่แพงเนาะ ห้าพัน ห้าพันวอนได้เยอะมากนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวจะเอาแบบว่าใส่ไมโครเวฟนะคะ ให้มันนิ่มอีกหน่อยแล้วให้ยูนากิน อุ่นสักสองนาทีก็พอแล้ว ไมโครเวฟแล้วก็มันจะนิ่มแบบนี้เลยนี่ แต่ว่าอร่อยนะคะ รู้ป่ะ 밥 같이 먹어 맛있어 กินกับข้าวอร่อย แหมแม่กะจะกินมาแย่งซะนี่ เป่าด้วยร้อน
แม่โซจุน
โซจุนก็แบบ อันเดเนาะมอกแม่นันเด โซจุนก็น่าสงสาร รอโตอีกหน่อยนะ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  <laughs> ให้พี่ยุนนากินก่อนพี่ยุนนาเลิกโรงเรียนแล้วหิว อาป้ายังไม่ได้ทำกับข้าวให้อาป้าเลย ใส่โกชูจังลงไป
레모코나.
ใส่โกชูจังแล้วก็ใส่น้ำมันงานะคะลงไป จากนั้นก็คนได้เลย เจมโมโก
국물 조금 넣어야 돼.
<laughs> พ่อบ้านใส่น้ำหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันแห้ง จริงๆใครไม่ใส่เนื้อเนื้อวัวก็ใส่เนื้อหมูหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ กินแต่ผักก็อร่อย เป็นแบบอาหารเพื่อสุขภาพ
맛있겠다.
เป็นข้าวยำเกาหลีนั่นเอง
오 마이 갓.
จริงๆที่เกาหลีเขาแบบว่าอะไรอยู่ในตู้เย็นอะไรเงี้ย กับข้าวพันชันเหลือๆนะคะ เครื่องเคียงพันชันอย่างเงี้ยนะคะ เหลือๆก็เอาเวลาหิวข้าวเอามาคลุกแบบนี้นะ ใส่โกชูจัง แล้วก็น้ำมันกิน เมื่อกี้ก็กินขาหมูไปแล้ว กินข้าวต่อ
누나 벗어, 누나 벗어. 벗어.
할머니 이렇게 들고
어. 아니, 버섯 놓고.
네, 손으로 해.
이건 빨가야 맛있어. 매워야. 알로에.
멜컵인데. 멜컵 해야 되는데 왜 안 나와, 이렇게.
음, 알로에 가.
<laughs>
맞아,กินข้าวตกกัน
อายไม่ได้กินนะคะ ชายน้อยงอแงมากมาย ให้เขากินกันก่อน แม่จะจัดจานนะคะ นี่วันนี้กินข้าวไม่เยอะ อันนี้นะคะคือผักขมเกาหลีนะคะ คนเกาหลีเขาจะเรียกชิกึมฉีนะคะ ชิกึมฉี นี่ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ คุงนามุนนะคะ หรือว่าถั่วงอกนะคะ นี่เป็นหัวงอกถั่วหัวโตแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นไอ้นี่นะคะ มันเป็นแบบฟักเกาหลีนะคะ เขาจะเรียกโฮบักนะคะ โฮบัก ถ้าเป็นถ้าเป็นฟักทองเขาจะเรียกทัลโฮบักนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเรียกโฮบักเฉยๆนี่ ต่อมาก็จะเป็นแครอทนะคะ แครอทเกาหลีก็เรียกทั้งกึนนะคะ ทั้งกึนนั่นเอง ใส่ลงไปแบบนี้ ต่อมาก็คือนี่เห็ดนะคะ เห็ดเกาหลีเขาก็จะเรียกพอสอดนะคะ พอสอด ต่อมาก็คือนี่เลย เป็นโซโกกินะคะ หรือว่า อ่าเป็นเนื้อเนื้อวัวนั่นเองนะคะ เนื้อวัวก็จะเรียกโซโกกินะคะ ถ้าเป็นเนื้อหมูก็จะเรียกเทจิโกกินะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นไข่นะคะนี่ ไข่เกาหลีเขาก็จะเรียกเครันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเรียกพันสุกเครันนะคะ ต่อมานะคะ บ้านเราจะกินสาหร่ายนะคะ เราก็ใส่สาหร่ายไปด้วยนี่ สาหร่ายหั่นฝอย ต่อมาก็คือโคจูจังนะคะ เดี๋ยวแม่ขอใส่ก่อนนะทุกคนมันแบบเหนียวมากๆเลย ต่อมาก็ใส่นี่เลย น้ำมันงานะทุกคน โอ้ยใส่เยอะ แล้วเราก็จะคลุกเลยนะคะ คลุกไปเลยแบบนี้ เดี๋ยวแม่ขอคลุกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ เป็นข้าวยำนั่นเอง นี่นะคะ คนเรียบร้อยแล้วนี่ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่โกชูจังเพิ่มก็ได้นะคะ ใครชอบเผ็ดชอบแบบว่าชอบเค็มเนาะ ใส่โกชูจังเพิ่มได้นะคะ นี่น่ากินไหมคะ เดี๋ยวแม่ขอชิมกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พ่อบ้านกำลังอุ้มซอจูนแม่ก็เลยได้กินข้าวสักทีนี่ ทั้งวันแบบว่าไม่ค่อยได้กินข้าวเลยนะคะ เลี้ยงลูกเนี่ยคือแบบซนมากๆ นี่ทุกคนนี่ น่ากินไหมคะ อืม
Mmm, yummy.
อร่อยมากๆ ข้าวยำเกาหลี
เดินเด้อ
อร่อยแล้วยังได้สุขภาพเลยนะคะ ความเป็นมาของเกาหลีข้าวยำ คืออะไรเหลือๆในตู้เย็นคือเอามาแบบยำได้เวลายำหิวอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถเอาแบบพันชันเหลือๆในตู้เย็นมามาแบบพีบิมได้นะคะ พีบิมก็คือการ การคลุกแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพีบิมนะคะ เขาถึงว่าเรียกพีบิมปับนะคะ เพราะว่าเป็นข้าว คลุกหรือว่าข้าวยำนั่นเอง ถ้าใครที่ลดความอ้วนนะคะ ก็ไม่ต้อง ผัดใช้น้ำมันก็ได้นะคะ จะผัดแบบกระทะเทฟลอนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่อาจจะใส่เกลือนิดหน่อยเพื่อให้มันมีรสชาติเนาะ เดี๋ยวแม่ขอกินข้าวแล้วก็ไปดูน้องชายก่อนนะ
It's rainy. It's cold.
어, 눈 오니까 더 추워.
It's snowing. It's cold.
잘했어.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
ว้า
엄 마, 네이클로버 해봐, 네이클로버.
에? 행운, 행운을 주는 내 클로버. 아빠 이리 와.
아, 안 해.
아빠.
진짜. 노래해야지.
떼떼떼 기쁘지 않은 사꾸짜기 사이로 맑은 물 흐르는 작은 산타 예쁘고 뜬 사이에 살짝 징겨준 미소 맞고 피어난 나의 클로버랄라 알랄랄라두 랄랄라레 에임랄랄라레 행운을 가져다 준다네 소중한 물의 미소 한 줄기의 따스라 헬스반이냐 희망으로 가득한 나의 친구야 빛처럼 밝은 마음으로 너를 담고 싶어.
자, 이거.
와, 짱! 아가 뭐야?
기쁘지 않은 사꾸짜기 사이로 맑은 물 흐르는 작은 난토에 예, 예쁘고 뜬 사이에 살짝 징겨준 미소 맞고 피어난 나의 그루버랄랄라 아 랄랄라두 임랄랄라네 임랄랄라네 행운을 가져다 준다네 소중한 물의 미소 한 줄기의 따스라 햇살아니냐 희망으로 가득한 나의 친구야 빛처럼 밝은 마음으로 너를 담고 싶어.
우와, 잘했어. 박수! <laughs>
는 걸레 더치코레 좋은카.